ไปดูทางเลย
สแกนลายนิ้วมือก่อนนะ
ตื่นเต้นจัดอ่ะ
สแกนลายนิ้วมือแสดงความเป็นเจ้าของก่อนเฮ้ยแป๊บนึงนะเพื่อน
เออเกินโอ้ยมีคนโทรมาแล้วเหรอ
มี คนโทรมาสวัสดีครับอันนี้โทรจากไหนครับอันนี้ผมรับสายจาก S25 Ultra Silver Blue 512 จิกครับ เดี๋ยวกูเปิดจอก่อนนะเปิดจอแบบเร็วๆอ่ะ
โอ้โห
สแกนลายนิ้วมือเร็วๆแต่ว่าตรงนั้นมันอ่านว่าอะไรวะนะ
อย่างไว
เจเลนเทเลสโคปซูมก่อนนะ
โอ้ไกลขนาดนั้น ไกลขนาดนั้นจะเห็นได้ไงวะเพื่อน
อ๋อ
โอ้ ไกลเกิน
อ้าวเจ๊บังทำไมล่ะทีเนี้ย ช่วยบันทึกข้อมูลของฉันลงใน Samsung Note ได้ไหม
ได้เลย คุณอยากตั้งชื่อว่าอะไร
อะไร <laughs>
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
สวัสดีฉันมีเรื่องให้ช่วยเขาไม่เอาออกเสียงอะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ฉันยินดีช่วยเหลือเต็มที่เลยค่ะ
ช่วยบันทึก ว่าวันที่3 กุมภาพันธ์ฉันเป็นประจำเดือนให้หน่อยได้ไหมไง
ได้เลย ฉันสร้างโน้ตแล้ว
แต่กูไม่ได้เป็นประจำเดือนนี่นะฮัลโหล น้ำอะไรยืนได้เฮ้ย
น้ำอะไรยืนได้ คำตอบคือน้ำตื้น
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นคำถามกวนๆที่ใช้เล่นกับเพื่อน
เก่งว่ะ อุ้ยคือไง ไปไหนเนี่ย
ไปไหนกินข้าว
ไปกินข้าวไง
กินข้าวที่ไหน
กิน กินข้าวแถวนี้แหละ
เปิดแมปไป
เปิดแมปทำไมกินข้าว
มันจะได้เสถียรไงเพราะว่ามัน
โอ้โห
S25 ไง
โหชิบหาย เฮ้ยอุ้มอะไรนะเมื่อกี้เอาใหม่ดิ
ไม่มีอะไรกูจะถามว่ามึงรับสายจากไหนกูโทรจาก S25 Ultra 5G Silver Blue ความจุ512 จิกเฉยๆเพื่อนมันได้ยินชัดไหม
เออชัดแจ๋วเลยมึงก็ยาวเกิน
เออ เดี๋ยวกูโทรไลน์ไปดีกว่ามันอาจจะได้เห็นกล้องด้วยว่ามันชัดหรือเปล่ายังไง
อืมไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเสียเวลากูชิบหาย
ว่าไหม จะไปไหนอ่ะ <laughs> ไอ้มึงไปดิอยู่ด้วยกันก่อน
เอา อะไรกูไปได้ไอ้เหี้ย